ดีใจขายที่สำเร็จสาวนำกล้วย500หวีมาแก้บนพระเงินพระทอง ลุ้นเลขเด็ด สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สาวสุดดีใจนะคะบนขายที่กับพระเงินพระทองแล้วสำเร็จเลยนำกล้วยมาแก้บนนะคะ และไม่พลาดก็ขอเลขเด็ดไปลุ้นต่อเลยนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะอยู่ที่ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะมีคนบนหลวงพ่อรวยหรือพระเงินพระทองนะคะแล้วมาแก้บนนะคะนั่นก็คือนางสาว หัทันวันนะคะอายุ 42 ปีนะคะ เป็นชาวฉะเชิงเทรานะคะนำกล้วยน้ำว้า500หวีบรรทุกรถกระบะมาเต็มเลยนะคะเพื่อมาแก้บนนะคะใส่หลังรถ มาแก้บนเลยนะคะ โดยหมายเลขรถนี่ชาวบ้านแห่ส่องเลยนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าคนที่ขนของมาแก้บนรถจะให้โชคนะคะ โดยรถที่บรรทุกกล้วยมาคือรถฟอร์ดนะคะสีส้มหมายเลขทะเบียน4กไก่ต่อเต่า7847กทมนะคะขนมา แก้บนพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยนะคะหลังจากเธอบอกว่าเธอเคยมาขอแล้วก็บนบานศาลกล่าวพระทองพระเงินพระทองนะคะไว้เมื่อ3 ปีกว่านะคะแล้วก็ขายที่ได้สำเร็จจึงนำกล้วยน้ำว้า500หวีมาถวายแก้บนตามสัญญานะคะ ทั้งนี้นะคะหลวงพ่อแป๊ะได้ให้พระลูกวัดแล้วก็ศิษย์มาช่วยกันนำกล้วยไปวางเรียงรายไว้ที่ด้านล่างของศาลาการประเรียนหน้าองค์พระเงินพระทองจำลองนะคะเพื่อประกอบพิธีแก้บนให้โดยมีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีให้นะคะโดยจุดธูปเทียนและดอกไม้ถวาย ก่อนจะกล่าวคำอธิษฐานนะคะบอกกล่าวสิ่งที่นำมาแก้บนจนเสร็จสิ้นในการประกอบพิธีครั้งนี้มีชาวบ้านนักเสี่ยงโชคมาขอโชคขอลาภต่างเฝ้ามองดูอย่างมากมายเลยนะคะบางรายขอถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถเพื่อไปลุ้นนะคะเพราะทุกคนเชื่อว่าเลขนี้จะให้โชคนะคะใครที่ขนของมาแก้บนชาวบ้านเขาก็จะถ่ายรูปไว้ทะเบียนคือ4กไก่ต่อเต่า7847กทมนะคะหลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะ นางสาวหทันวันนะคะก็ได้นำสิ่งของทั้งหมด ที่มาแก้บนในครั้งนี้นะคะ โดยเธอบอกว่าเธอได้บนกับพระเงินพระทองไว้เมื่อปี 2562 ที่ผ่านมานะคะเนื่องจากที่ดิน มีที่ดินอยู่ที่แปลงหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราบอกขายมานานแล้ว ก็ขายไม่ได้นะคะเธอก็เลยมาขอให้พระเงินพระทองช่วยนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหลายปีก็ไม่มีคนติดต่อมานะคะพอมาขอพระเงินพระทองนี่ขายได้ทันทีนะคะ พอเธอดูจากข่าวนะคะว่ามีคนมาขอให้ขายที่ได้กับพระเงินพระทองที่วัดสว่างอารมณ์มักจะสำเร็จเธอก็เลยตัดสินใจมาขอ เป็นวัดสุดท้าย โดยชวนครอบครัวมาไหว้พระเงินพระทองบนบานศาลกล่าวไว้หากขายที่ดินได้สำเร็จจะมาแก้บนใหญ่นะคะ จากนั้นก็นำโฉนดที่ดินไปวางไว้ใต้ฐานพระเงินพระทอง ซึ่งทำตามคำแนะนำที่กล่าวขานกันต่อๆกันมานะคะ จนกระทั่งผ่านไปนานกว่า 3 ปี เธอก็ขายได้สำเร็จนะคะ ปรากฏว่ามีคนติดต่อมาขอซื้อจริงนะคะ จึงต้องบรรทุกกล้วยน้ำว้ามาแก้บนดังกล่าวนะคะ และก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ เธอก็เชื่อว่าพระเงินพระทองจะให้โชคอีกนะคะ เพราะก่อนหน้านี้บนไว้หลายที่แต่ก็เงียบไปไม่มีคนติดต่อมานะคะจนกระทั่งมาบนพระเงินพระทองนี่ เธอบอกว่าเป็นที่สุดท้ายที่บนไว้แล้วก็ประสบความสำเร็จเหลือเชื่อมากนะคะ จนมีคนติดต่อมาซื้อนะคะ แน่นอนนะคะ เมื่อแก้บนเสร็จนะคะ เธอก็เขย่าเซียมซีนะคะ เธอบอกว่า กล่าวขอโชคอีกครั้งนะคะเขย่าเซียมซีหล่นมานะคะเซียมซีหล่นมา2ไม้ได้เลข20กับ13นะคะ20กับ13นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เธอบอกว่า ถ้าพระเงินพระทองให้โชคอีก เธอก็จะกลับมาทำบุญใหญ่ ที่วัดสว่างอารมณ์อีกนะคะ นี่คือเรื่องของคนที่ดวงเฮงดวงดีบนแล้วประสบความสำเร็จนะคะ มาแก้บนพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์นะคะ สวัสดีค่ะ